โทษนะครับ
อ่าได้ได้ไม่ใช่
อ่ามาเลยครับเอามาเลย
ไม่ใช่พี่มาแตะตัวผมไม่ได้เดี๋ยว
ทำไมแต่คุณไม่ได้ทำไมจะแตะไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ถ้าพี่ขอดูผมให้ดูได้
ดูมา
แล้วเมื่อกี้พี่
อ่า
เอาบัตรมา
อ่ะเมื่อกี้พี่ไม่ให้ผมรู้พี่จะ
ไม่ใช่แล้วก็พี่มาดึงกุญแจผม
ตอนเมื่อกี้พี่ไม่ดูพี่จะอ่ะ
เอาบัตรประชาชนมา
พี่มาดึงกุญแจผมได้ไง
คุยกันไม่เอา
บัตรประชาชนมา
อ่ะตรวจผมก็ให้ตรวจแล้วเนี่ยอ่า
อ่ะประชาชนมา
นี่มาประชาชนผม
ไลฟ์สดใช่ไหมเอามา
ไหนผมไลฟ์สดอะไร
เอาถ่ายรูปปะ เดี๋ยวถ้า คุณไปไลฟ์สดคุณอะไรเนี่ยคุณถ่ายผมใช่ไหมคุณขออนุญาตใครคุณขออนุญาตใคร
ผมไม่ได้ขออนุญาตใครหรอก
ขออนุญาตใครขออนุญาตผมเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนไหม
ขออนุญาตผมไหม สิทธิ์สิทธิ์อะไรของคุณเอาคุณพูดมาสิทธิ์อะไร
อ้าว ไม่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 
เจ้าที่ทำงานอยู่ครับ
อันนี้สิทธิ์ของตำรวจเหมือนกัน
ก็ใช่ก็ผมก็ทำงานไปคุณก็ทำงานเรื่องของคุณไป
เอา
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
ชอบใช่ไหม ฮะมุดมุดโซเชียลชอบใช่ไหม
ไม่ใช่ผมก็มีสิทธิ์บ้างแล้วอยู่ดีมาดึงกุญแจรถผมอ่ะบอกขอดูบัตรผมก็เอาเป๋าให้ดูผมก็หยิบเป๋าอยู่
เขาขอคุณดูเมื่อกี้คุณไม่ให้ดู
ผมบอกตรงไหนไม่ให้ดู
แล้วคุณไลฟ์สดอะคุณให้ใคร
ผมไลฟ์สดอะไรผมถ่ายวิดีโอผมก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนดิ
ป้องกันเรื่องอะไรนี่ตำรวจ
ผมก็รู้ว่าเป็นตำรวจไง
กูไม่ใช่โจร
ก็ผมรู้ว่าตำรวจแล้วผมไม่มีสิทธิ์ถ่ายเหรอ ผมไม่ได้ไปถ่ายด่านถ่ายอะไรนี่
ขออนุญาตใครอะแล้วขออนุญาตใครอะ
ผมต้องขออนุญาตพี่ตำรวจทำหน้าที่อยู่
ฮะสิทธิ์อะไรสิทธิ์อะไรว่าสิทธิ์อะไรที่ว่าขออนุญาตสิทธิ์อะไรมาขอถ่ายตำรวจอะขอถ่ายไหม
ไม่ใช่อ้าว
แล้วสิทธิ์อะไร พูดสิทธิ์มา เป็นประชาชนพูดสิทธิ์ประชาชนมาหน้าที่พลเมืองคนไทยคืออะไร
ไม่ใช่ก็ทำตามระเบียบไง
หน้าที่หน้าที่ประชาชนคืออะไร
ทำตามระเบียบไง
ระเบียบอะไร
ระเบียบของกฎหมายไง
กฎหมายอะไร กฎหมายอะไร
ไม่ใช่หรอกคุณมาทำแบบนี้ไม่ถูกหรอกจริง
ทำไมยังไม่ถูกคุณจะถูกไหมล่ะ
อ่ะก็
หน้าที่พลเมืองไม่จัก
อ้าวผมให้ตรวจ
หน้าที่พลเมืองคือ ปฏิบัติหน้าที่ของประชาชน
คุณ อ่าใช่ผมขอขอตรวจผมให้ตรวจไหม
นี่ตำรวจ
ไม่ตรวจแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้พี่จะขึ้นรถไปผมขอพี่ก็ไม่จบให้ผมดู
อ่ะก็บอกผมจะหยิบเป๋าให้ดูแล้วคุณมาดึงกุญแจปุ๊บ
อย่าทำตัวมีปัญหา อย่าทำตัวมีปัญหา
ผมไม่มีทำตัวมีปัญหาหรอก
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
จริง
อย่าอย่า อยู่ระยองอย่ามีปัญหา คุณยังเจอผมอีกนาน ไม่ใช่เวันนี้วันเดียว
ใช่ผมก็อยู่ระยองผมอยู่เนี่ยเองทำมานี่เองผมอยู่หนองมหาดเนี่ย
เออ เออมึงโดนระยองเปล่า
ผมระยองครับ
อยู่ระยองแท้ไหม
ระยองแท้ครับ
อยู่นานเนี่ยขนาดไหนมึงอ่ะ
ผมอยู่มานานแล้วครับผมอยู่แต่เกิดครับผม
ฮะ เออ เออ มึงยังเจอกูแน่ๆ
ผมนี่ผมผมนี่
อย่าทำเป็นหัวหมออยู่ระยองอ่ะ
ผมไม่ได้หัวหมอแล้วก็มาอยู่ดีมาดึงของผมได้ไงอ่ะ
คนระยองไม่เคยหัวหมออ่ะ นะ
แล้วมาดึงกุญแจผมได้ไงก็ผมก็บอกว่าเออเขาดูบัตรผมก็ให้ดูบัตรแล้วมาดึงแบบนี้ดึงได้เหรอ
เขาขอคุณดูคุณไม่ให้ดู
ผมบอกตอนไหนผมไม่ให้ดูก็ผมบอกว่าเออเนี่ยผมจะหยิบเป๋าให้
ผมถึงเดินมา ผมเห็นอยู่
ดูอยู่
แต่ผมจะเดินมาทำไมอ่ะ
กล่องผมมีกล่องผมมี
เป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
มันต้องกลัวผมทายอยู่แล้ว
เออไม่ต้องกลัวเหมือนกันถ้าโพสต์ไม่ดีคอมเมนต์มาไม่ดีกูออกหมายจับมึงเหมือนกัน
ตามนั้นครับผมตามนั้นครับ
ลองดู